พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวกับผมในเช้าวันนี้นะครับเรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับอยู่ในโรมครับบทที่12ข้อที่12ถึงข้อที่21ครับ นะโรมบทที่12นะครับพี่น้องมีพระคัมภีร์เราเปิดอ่านไปด้วยกันนะครับผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐานนะครับ2011โรมบทที่12นะครับข้อที่12ครับ จงชื่นชมยินดีในความหวัง จงสู้ทนต่อความยากลำบาก จงขมักเขม้นอธิษฐาน จงเห็นอกเห็นใจช่วยธรรมิกชนเมื่อเขาขัดสน จงอุตส่าห์ต้อนรับแขกแปลกหน้า จงอวยพรแก่คนที่เคี่ยวเข็ญท่าน จงอวยพรอย่าแช่งด่าเลย จงชื่นชมยินดีกับผู้ที่มีความชื่นชมยินดี จงร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่าใฝ่สูง แต่ยอมสมาคมกับคนต่ำต้อย อย่าถือว่าตัวฉลาด อย่าทำชั่วตอบแทนชั่วแก่ใครเลยแต่จงมุ่งทำสิ่งที่ใครๆก็เห็นว่าดี ถ้าเป็นได้เท่าที่เรื่องขึ้นอยู่กับท่าน จงอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน นี่แน่ท่านผู้เป็นที่รักของข้าพเจ้าอย่าแก้แค้น แต่จงมอบการนั้นไว้ แล้วแต่พระเจ้าจะทรงลงโทษ เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าการแก้แค้นเป็นของเรา เราเองจะตอบแทน แต่ว่าถ้าศัตรูของท่านหิว จงให้อาหารแก่เขารับประทาน ถ้าเขากระหายน้ำ ก็จงให้น้ำเขาดื่ม เพราะว่าการกระทำเช่นนั้น จะทำให้เขารู้สึกตัวและกลับมาคืนดี อย่าให้ความชั่วชนะเราได้ แต่จงชนะความชั่วด้วยความดีโอ้พี่น้องครับ พระคัมภีร์เช้าวันนี้สวยงามมากนะครับ ขอบพระคุณพระเจ้าอาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายฝากนะถึงผู้เชื่อ ที่เป็นผู้เชื่อนะครับคริสตชนครับที่โรมนะครับ ที่ว่าถือว่าเป็นเมืองหลวงเลยนะครับ เป็นเมืองสำคัญนะถือว่าเป็นศูนย์กลางศูนย์บัญชาการใหญ่เลยนะครับของอาณาจักรโรมันในเวลานั้นพี่น้องครับ พี่น้องครับ โรมบทที่12นะครับที่ผมอ่านนะข้อที่12เนี่ยไล่มาจนถึงข้อที่21นะครับ เป็นชีวิตใหม่พี่น้องครับ ชีวิตใหม่เมื่อเรามาพบกับพระเจ้าครับนะ ชีวิตใหม่นะครับในโรมบทที่12นะครับชีวิตฝ่ายผลของพระวิญญาณพี่น้อง ชีวิตที่เรามีพระวิญญาณอยู่ในชีวิตของเราครับ ชีวิตในข้อที่10โรมบทที่12นะครับในข้อต้นครับชีวิตเมื่อเรายอมถวาย ชีวิตของเราครับเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตแด่องค์พระผู้เป็นเจ้านะเราเห็นนะครับ ชีวิตเก่าชีวิตอาดัม ชีวิตใหม่ชีวิตในพระคริสต์ครับ ชีวิตในพระเยซูคริสต์เจ้าที่มีพระวิญญาณอยู่ในชีวิตของผู้เชื่อ และผู้เชื่ออย่างที่บอกนะครับอาจารย์เปาโลและจดหมายฝากทุกฉบับบอกตลอดเวลาครับผู้เชื่อไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวตามลำพัง นะผู้เชื่ออยู่รวมกันเป็นชุมชนผู้เชื่อครับในคริสตจักร ในกลุ่มสามัคคีธรรมตามบ้าน หรือกลุ่มเซลล์กลุ่มย่อยนะครับในบริบทปัจจุบันนะครับ หรือผู้เชื่อก็ต้องไปดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ครับอยู่กับคนที่ไม่เชื่อ นะครับอันนี้มี เราไม่ได้สามารถอยู่โดดเดี่ยวตามลำพังได้ครับพี่น้องครับ พี่น้อง โรมวันนี้นะครับบทที่12ข้อที่12ถึง21ที่แบ่งปันไปเมื่อเช้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ พระคัมภีร์พูดถึง ลักษณะชีวิตใหม่ครับนะลักษณะชีวิตของผู้เชื่อ พี่น้องท้าทายมากนะครับท้าทายจริงๆครับ แต่ลักษณะชีวิตเหล่านี้แหละครับที่อาจารย์เปาโลได้อธิบาย ได้บรรยายมาในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับคือชีวิตที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในผลของพระวิญญาณครับ ชีวิตที่เรา รับการเปลี่ยนแปลงนะครับ จาก ข่าวประเสริฐพี่น้องนะจากหลักข้อเชื่อพี่น้องครับจากข่าวประเสริฐจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่อยู่ในชีวิตของเราพี่น้องครับ พี่น้องครับเป็นไปไม่ได้นะครับสำหรับผู้เชื่อ ที่ชีวิตนั้นจะไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยเป็นไปไม่ได้ครับพี่น้องครับถ้าเป็นผู้เชื่อจริงๆนะครับ เพราะว่าข่าวประเสริฐจะมีผลในชีวิตของเราครับ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานในชีวิตของเราพี่น้องครับ เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงเสด็จเข้ามาในชีวิตของผู้เชื่อครับในชีวิตของผมและในชีวิตของพี่น้องนะครับที่ฟังอยู่ในเวลานี้ครับ แล้วพระวิญญาณนี้แหละครับ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราพี่น้องครับ อย่างที่ผมเคยพูดนะครับเรากำลังอยู่ในกระบวนการครับกระบวนการเปลี่ยนแปลงกระบวนการเปลี่ยนแปลงชีวิตครับกระบวนการถูกชำระให้บริสุทธิ์พี่น้อง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเกิดขึ้นอยู่ในบริบทในชุมชน ของผู้เชื่อครับพี่น้องครับ พี่น้องครับดังนั้นเมื่อเราโกรธนะพี่น้องครับเราไม่แก้แค้น นะขอบพระคุณพระเจ้านะครับฝากการแก้แค้นไว้กับพระเจ้าพระคัมภีร์บอกนะครับ และพระคัมภีร์บอกนะครับอาจารย์เปาโลหนุนใจครับ ว่าหากเป็นไปได้ถ้าความนั้นอยู่ในการดูแลของเรานะครับให้อยู่กับพี่น้องทุกคนอย่างสงบสุข อย่ามีเรื่องมีราวต่อกัน ให้เราอยู่แบบใจกว้างเป็นทะเลพี่น้องครับนะอย่างที่อาจารย์เปาโลพูดรู้จักการให้อภัยครับ และใจกว้างๆเลยพี่น้องครับทำใจร่มๆนะและใจกว้างแบบเป็นทะเลครับพี่น้องครับ เพื่อที่เราจะรักษาความสงบสุข อาจารย์เปาโลบอกว่าเพื่อที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เพื่ออะไรครับ ไม่ได้อยู่สงบสุขแบบเฉยๆนะครับสงบสุขเพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะสามารถรับใช้พระเจ้าได้พี่น้องครับ เพื่อที่เราจะสามารถรับใช้พระเจ้า ขยายแผ่นดินของพระเจ้าได้ครับพี่น้องครับ นะเพื่อที่งานของพระเจ้าจะเป็นลำดับสำคัญต้นๆในชีวิตของเราครับไม่ใช่การคิด ที่มัวแต่จะไปแก้แค้นไม่ใช่การคิดที่มัวแต่จะไปดำเนินคดีพี่น้องนึกออกนะครับ การให้อภัยการยกโทษ การคืนดี จึงเป็นหัวใจครับของข่าวประเสริฐ อาจารย์เปาโลพูดนะครับสิ่งเหล่านี้สำแดงออกครับ พี่น้องเราจะรู้ได้ไงครับว่าผู้เชื่อแต่ละคนนั้นเติบโตในพระเจ้า เอามานั่งสอบวัดพระคัมภีร์ดีไหมครับสอบมาตรฐานพระคัมภีร์ ดีไหมครับ ว่าคนนี้ได้ พระคัมภีร์มาตรฐานที่เท่าไหร่แล้ว ได้ไหมครับพี่น้องครับ ก็อาจจะได้นะครับวัดความรู้ นะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นพี่น้องครับมากกว่าความรู้นะครับ ซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ได้เติบโตนะครับมันเป็นมิตรนะมันเป็นความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องครับว่าคนที่รู้พระคัมภีร์เยอะรู้พระคัมภีร์มากจะเป็นคนที่เติบโตอาจจะไม่ใช่นะครับพี่น้องครับอาจจะไม่ใช่ คนที่รู้พระคัมภีร์เยอะ อาจจะไม่ได้เติบโตกับพระเจ้าก็ได้นะครับ เมื่อเทียบกับคนที่รู้พระคัมภีร์แล้วสัตย์ซื่อ ในการนำพระคัมภีร์นั้นมาใช้ในชีวิตของเขา ยอมมีชีวิตที่ยอมจำนนกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาตามความเข้าใจในพระคัมภีร์ที่เขารับรู้อันนี้สำคัญครับพี่น้องครับ และมีชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ยอมจำนนครับ ดังนั้นการที่เราจะวัดว่าใครเติบโต ฝ่ายวิญญาณนะครับ เราดูเขาได้ครับจากลักษณะชีวิตพี่น้อง อย่างที่อาจารย์เปาโลได้บรรยายนะครับเยอะมากเลยท้าทายจริงๆครับ ต้องมีพระวิญญาณเท่านั้นครับเราถึงจะเป็นแบบนี้ได้พี่น้องครับนะและต้องเข้าใกล้ ชิดติดสนิทพระเจ้าในทุกๆวันจริงๆพี่น้องครับ มีชีวิตของการอธิษฐานภาวนาจริงๆครับเราถึงจะสามารถรักษาลักษณะชีวิตแบบนี้ได้แบบที่ข้อ12ถึง21พี่น้องมีเวลาลองกลับไปอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับทบทวนนะครับ มีอะไรบ้าง เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยากครับพี่น้องครับมันฝืน นะมันขัดกับนิสัยบาปของเรา มันต่อสู้ครับ นะมันอยู่ตรงกันข้ามกับตัวเก่าของเราเลยพี่น้อง ตัวเก่าของเรานะครับเราชอบนินทา เราชอบพูดจาให้ร้ายคนอื่น นะครับเราชอบเรียกว่ายกตัวเองขึ้นข่มแล้วก็ข่มคนอื่นให้ต่ำลง นะเราชอบพูดเพื่อให้ตัวเราเป็นศูนย์กลาง นะครับ ฉันถูกต้องคนอื่นผิด ฉันดีที่สุดคนอื่นแย่ที่สุด นะอันนี้คือตัวเก่าของเราพี่น้องครับ นะนี่คือตัวเก่าของเราครับที่มาจากโลกนี้ครับมาจากอาดัมนะครับ ซึ่งนำไปสู่ความแตกแยกพี่น้องนำไปสู่ปัญหานำไปสู่การแก้แค้น นะครับนำไปสู่บาดแผลและความเจ็บปวดพี่น้องครับนะ เราเห็นได้นะครับจากผู้เชื่อนะครับดูจากคำพูดเขาครับ ดูจากการกระทำของเขา พอจะบอกได้ครับ ว่าคนนี้เติบโตหรือไม่เติบโตกับพระเจ้า พี่น้องครับ มากยิ่งกว่า ความรู้หรือความเข้าใจในพระคัมภีร์นะครับ ความรู้หรือความเข้าใจในพระคัมภีร์นั้น คนฉลาดก็เข้าใจพระคัมภีร์ได้มากกว่าคนที่อาจจะฉลาดน้อยกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ฉลาดมากกว่าจะเติบโต กับพระเจ้ามากกว่าคนที่ฉลาดน้อยกว่านะครับไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยครับพี่น้องครับ เราดูเขาจากลักษณะชีวิตครับ เราดูเขาครับเวลามีปัญหาเข้ามากระทบในชีวิตของเขาเขาตอบสนองอย่างไร อันนี้สำคัญนะครับ เราดูเขาครับว่าเขาเวลามีคนมาว่าเขามาทำร้ายเขาเขาตอบสนองอย่างไร นะ เราดูครับเวลาเขาเจอแรงกดดันในชีวิตเจออุปสรรคปัญหาในชีวิตความเจ็บป่วยตกงาน นะความสัมพันธ์เขาตอบสนองปัญหาเหล่านั้นอย่างไร เราดูนะครับคำพูดของเขา เขายังเป็นคนที่พูดนินทาว่าร้ายคนอื่นลับหลังอยู่หรือเปล่า นะสิ่งเหล่านี้ครับเป็นตัวบ่งชี้ครับ ถึง ภายในชีวิตภายในของเขา ว่าชีวิตภายในของเขาเป็นอย่างไรพี่น้องครับนะสิ่งเหล่านี้หลบเลี่ยงไม่ได้นะครับมันจะออกมาเองเป็นธรรมชาติครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของตัวเก่าครับพี่น้องครับขอบพระคุณพระเจ้า นะผมอยากให้เรา มีชีวิตที่ยอมจำนนกับพระเจ้านะครับชีวิตฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับ ชีวิตที่ถวายตัวเองเป็นเครื่องบูชาให้กับพระเจ้าในทุกๆวัน นะยอมจำนนกับพระเจ้าในทุกๆวันพี่น้องครับ ให้ชีวิตของเรานั้นให้คำพูดของเราให้การกระทำของเราเป็นเครื่องสัตวบูชาครับที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ในทุกๆวันด้วยนะพี่น้องครับไม่ใช่ถวายครั้งเดียวจบนะครับ ต้องทุกๆวันครับ มีชีวิตของการเฝ้าเดี่ยวอธิษฐานภาวนาในทุกๆวันครับ ยอมจำนนมอบชีวิตให้กับพระเจ้าในทุกๆวันครับ วันต่อวันพี่น้องครับนะ สำคัญคือวันนี้พี่น้องครับเวลานี้ เราตอบสนองอย่างไร นะถ้าเรามีความไวฝ่ายพระวิญญาณนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเตือนเราครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเปิดเผยครับ ให้เราเข้าใจ และถ้าเรา ยอมจำนนกับพระวิญญาณให้ความร่วมมือกับพระเจ้านะครับ เราจะมีชีวิตแบบนี้แหละครับชีวิตที่เปลี่ยนแปลงชีวิตที่อาจารย์เปาโลได้บรรยายนะครับ ถึง ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเราครับพี่น้องครับนะความชื่นชมยินดีในความหวัง สู้ทนต่อความยากลำบาก ขมักเขม้นในการอธิษฐาน ช่วยเหลือธรรมิกชนที่เขาขัดสนต้อนรับคนแปลกหน้าต้อนรับแขกแปลกหน้าพี่น้องแปลกหน้า อวยพรคนที่เขาเคี่ยวเข็ญเรา อวยพรอย่าแช่งด่า ยินดีกับคนที่มีความยินดีร้องไห้กับคนที่ร้องไห้ รักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่าใฝ่สูง เห็นไหมครับ ยอมคบกับคนที่ต่ำต้อยกว่าอย่าคิดว่าตัวเองฉลาด อย่าทำการชั่วตอบแทนการชั่ว ทำสิ่งดีที่ใครๆก็เห็นว่าดีให้ทำนะและอยู่กับทุกคนอย่างสงบสุขถ้าเป็นไปได้ถ้าเรื่องนี้อยู่กับในความดูแลของเรา นะอย่าแก้แค้น มอบการแก้แค้นนั้นไว้กับพระเจ้า แต่ทำดีกับศัตรูครับเขาหิวเอาอาหารให้เขากินกระหายน้ำเอาน้ำให้เขาดื่ม เพื่อที่ว่าอย่างน้อยที่สุดเขาจะสำนึกตัวรู้สึกตัว และกลับมาคืนดีกับเรา และอาจารย์เปาโลสรุปนะครับข้อ21ครับ อย่าให้ความชั่วชนะเรา แต่จงชนะความชั่วด้วยความดีอาเมนนะครับพี่น้องครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับผลของพระวิญญาณขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของผู้เชื่อ ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่อยู่ในพระวิญญาณที่อาจารย์เปาโลได้บรรยายออกมาเป็นข้อๆเพื่อที่จะเป็นตัวชี้วัด ชีวิตของเรา เพื่อที่จะเป็นกระจกสะท้อนชีวิตของเราว่าเรานั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปมากน้อยเพียงใด เรานั้นมีการเติบโตในชีวิตของเรามากน้อยเพียงใดเมื่อเปรียบเทียบกับมาตรฐานของพระเจ้าที่พระเจ้าคาดหวัง ลูกขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของลูก ลูกรู้ว่าลูกนั้นจะยอมมีชีวิตที่ยอมจำนนกับพระองค์รับชีวิตใหม่รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ ที่จะดำเนินชีวิต เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์เจ้า ลูกอธิษฐานกราบทูลในพระนาม ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับชีวิตที่บรรยายพูดถึงนะครับเป็นลักษณะชีวิตของคนที่อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าครับพี่น้อง คนฝ่ายวิญญาณครับ นะลูกของพระเจ้า นะที่อยู่ในอาณาจักรพระเจ้าอาณาจักรสวรรค์ อยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ครับพี่น้องครับ คนเหล่านี้จะมีลักษณะชีวิตแบบนี้แหละครับ นะเป็นเหมือนกับเรียกว่าค่านิยม รูปแบบการดำเนินชีวิตของคนที่รู้จักพระเจ้าจริงๆครับ นะ เพื่อที่จะมีชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัยครับชีวิตที่อยู่ในพระคริสต์ ชีวิตที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราครับให้เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้น วันต่อวัน ขอบพระคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับในเช้าวันนี้พระเจ้าอวยพรครับ